ครั้งที่หนึ่ง ชีวิตโยเซฟน่าสงสารมากถูกพี่ชายเกลียดแต่ถ้าเราดูผังชาร์ตเมื่อสักครู่ไม่ต้องย้อนนะคะว่าก่อนหน้านั้นจริงๆแล้วพี่ชายของเขาอ่ะเป็นพี่ชายที่เป็นยังไงคะต่างแม่ เขาเองก็ถูกเกลียดเพราะว่าด้วยความที่พระเจ้าก็ยกชูเขาเขาไปเล่าความฝันให้ในปฐมกาลบทที่39ข้อที่4ถึงข้อที่6นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของโยเซฟเขาเองถูกพี่ชายเกลียดแต่ความเกลียดของเขาก็เกิดอะไรขึ้นคะถูกขายแท้จริงเขาจะถูกฆ่าด้วยซ้ำแต่รูเบนห้ามไว้รูเบนบอกว่าอย่าฆ่าเขาเลย เอาเขาไปที่ไหนก็ได้แล้วก็แกล้งบอกพ่อว่าลูกน้องเราตายแล้วท้ายที่สุดแล้วเขาก็เลยขายให้คนมีเดียนเวลานั้นก็เจอคนมีเดียนระหว่างนั้นคนมีเดียนก็ขายต่อท้ายที่สุดแล้วโยเซฟก็กลายไปเป็นทาสของโปทิฟาซึ่งเป็นข้าราชการคนหนึ่งที่อยู่ใน ราชวังของฟาโรห์ ชีวิตของโยเซฟระหกระเหินขนาดนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของโยเซฟเราไปดูเมื่อเขาไปอยู่ในอาณาจักรของโปทิฟาโยเซฟเป็นที่โปรดปรานของนายและท่านรับใช้นายนายตั้งให้เป็นผู้ดูแลบ้านมอบทุกสิ่งที่เขามีไว้ในมือของท่านตั้งแต่โปทิฟาตั้งโยเซฟให้เป็นผู้ดูแลบ้านและทุกสิ่งที่เขามีแล้วพระยาเวห์ก็ทรงอวยพรแก่ครอบครัวของคนอียิปต์นั้นเพราะเห็นแก่โยเซฟและพระพรของพระยาเวห์มาเหนือทุกสิ่งซึ่งเขามีทั้งในบ้านและในนาเขามอบของทุกอย่างของเขาไว้ในความดูแลของโยเซฟเมื่อมีท่านแล้วเขาก็ไม่ได้เอาใจใส่สิ่งใดเลยเว้นแต่อาหารที่เขารับประทานโยเซฟนั้นรูปร่างหน้าตาดีนี่คือภาพที่เราเห็นเมื่อโยเซฟเข้าไปอยู่ในบ้านของโปทิฟา โยเซฟถูกพี่ชายเกลียดในเวลานั้นเนี่ยปฐมกาลบันทึกว่าเขาอายุ17ที่เขาถูกขายไปใน เวลานั้นถูกขายไปในเวลาที่เขาอายุ17เพราะว่าเขาเล่าความฝันให้พี่ชายฟังว่ามันมีต้นข้าวนะทุกต้นข้าวก็จะโค้งลงมาหาเขาก็เหมือนกับว่าเขาจะได้เป็นใหญ่บรรดาพี่ๆก็มีความเกลียดชังแท้จริงแล้วความเกลียดชังน่าจะอยู่ก่อนเขาบอกว่าเหมือนกับน่าจะเป็นความแตกต่างของคนละพ่อคนละแม่กันใช่ไหมพ่อเดียวกันแต่คนละแม่มันก็จะรู้สึกเกลียดชังและอิจฉาความอิจฉาเกิดขึ้นและความเกลียดชังนั้นก็ถูกส่งต่อแต่ท้ายที่สุดแล้วชายหนุ่มอายุ17ที่ถูกขายต่อไปกลับมาเห็นบางอย่างในชีวิตของเขาเขาเจออะไรบ้างคะในบ้านของโปทิฟาเขารับความโปรดปรานนายตั้งเขาให้เป็นคนดูแลบ้านและมอบทุกอย่างที่มีให้อยู่ในมือของโยเซฟและไม่ยิ่งไปกว่านั้นแล้วพระเจ้าอวยพรโยเซฟและก็อวยพรใครสิคะครอบครัวของคนอียิปต์เพราะเห็นแก่โยเซฟ คนของพระเจ้าไปอยู่ที่ไหนคนนั้นจะเป็นพรเอเมนนะคะ คนของพระเจ้าไปทำงานที่ไหนบริษัทนั้นจะรับพรคนของพระเจ้าไปทำงานที่บ้านไหนบ้านนั้นจะรับพรคนของพระเจ้าไปเรียนหนังสือไปทำอะไรที่ไหนคนรอบๆข้างเขาจะรับพระพรเราสังเกตเห็นคนอียิปต์ไม่ได้เชื่อพระเจ้านะคะแต่พระเจ้าอวยพรครอบครัวอียิปต์เพราะอะไรคะ เพราะโยเซฟ เพราะฉะนั้นพี่น้องคะนี่คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเราไปที่ไหนก็จะเป็นพระพรขอบคุณพระเจ้าจริงๆค่ะ ชีวิตของโยเซฟไม่ได้ตกอยู่ในความเครียดความกังวลงูชีวิตฉันถูกขายไปฉันจะอยู่ยังไงฉันทำไมจะเป็นแบบนี้ไม่ชีวิตของโยเซฟถูกเกลียดครั้งที่หนึ่งจากพี่ชายกันเอง ความเครียดน่ากลัวนะคะวันก่อนที่ฉันฟังคนหนึ่ง คนที่แชร์เรื่องนี้เป็นเจ้าของร้านสุกี้ชื่อดังชื่อหนึ่ง เขาก็บอกว่าเนี่ยคนที่เขารู้จักกันเนี่ยอยู่ๆเกิดมีภาวะสมองดับ24ชั่วโมง แล้วก็ถูกส่งเข้าสแกนสมอง MRI ทำ CT สแกนทำทุกอย่างไม่พบภาวะเส้นเลือดแตกเส้นเลือดตีบไม่มีอะไรเลยแล้วก็สูญเสียความทรงจำด้วย24ชั่วโมงคือ1วันเต็มๆจำใครไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองมาอยู่โรงพยาบาลทำอะไรแต่คือคุยได้พูดได้ตามปกติสื่อสารได้ตามปกติแต่จำคนรอบข้างไม่ได้จำญาติพี่น้องไม่ได้คนในครอบครัวเขาก็ตกใจปรากฏว่าดิฉันก็เพิ่งรู้มีโรคนี้ด้วยค่ะภาษาทางการแพทย์เขาใช้ชื่อย่อว่าน่าจะเป็น TG อะไรสักอย่างนะเป็นโรคของสมองดับเฉียบพลัน คุณหมอวิเคราะห์ว่าเป็นต้นเหตุมาจากความเครียดที่รุนแรงมากทำให้บางอย่างปฏิกิริยาบางอย่างในสมองอ่ะหยุดทำงานแล้วก็เกิดการสูญเสียความทรงจำชั่วขณะโอ้โหเพราะความเครียดน่ากลัวนะคะมีความเครียดฉับพลันก็ทำให้คนก็เป็นอะไรหลายอย่างที่ น่ากลัว